เออ
หู หู หูตา ตีตา ปู ดูอะไรดูอะไรดูอะไรดูดีดี อา อาดูกา
เนี่ยกำเดาไหลอีกแล้วเป็นไรอยู่นี่
ตา ตาดูงู
หืม หนูแค่ไหมเนี่ยทำไมมันเลือดออกอยู่ค่ะน้องพลอย
มา มาหาตา
ไม่แค่เลยไม่เคยนอนนานๆลูกเดี๋ยวเลือด
ตา ตาหรือว่าตาก็ได้
เดี๋ยวเลือดมันจะหมดตัว
ตาเป็นคนแล้วก็ตาเป็น คนนะ
อืมตาเป็นคน
อืม
แล้วก็
ด้วยแล้วก็ตาเป็นตาด้วย เป็นลูกกระตา
เดี๋ยว ดูปูนา หา หาปูนา งู งูมี งูมีตา มี มีปูนา มีปูนา แล้วก็ มีมา
อ่านสี่คำดูสิมีปูนาอะไร
ปูนามา
อ๋อเก่งมากครับตบมือให้ตัวเองหน่อย
อืม